เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2566 ณ ห้องโถงชั้น 1 อาคารรัตนเทพสตรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการประกวดร้องเพลง ในโครงการ TRU Happy Workplace เทพสตรีสร้างสุขด้วยเสียงเพลง ซึ่งจัดโดยสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้มีคณาจารย์บุคลากรและนักเรียนนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีเข้าร่วมงานเป็นจำนวนกว่า 100 คน โดยภายหลังเสร็จสิ้นการจัดกิจกรรมผู้เข้าร่วมงานจะเกิดความรักความสามัคคีในหมู่คณะ และเกิดการทำกิจกรรมร่วมกัน ซึ่งจะทำให้เกิดความสุขในการทำงานในหน่วยงาน และในมหาวิทยาลัยโดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์วันดีเผาคำ อาจารย์อภิวัฒน์สุริยศ อาจารย์ธัญชนาชัยวิรัตน์ และอาจารย์เจษฎาสุขสนิท อาจารย์ประจำสาขาวิชาดนตรีศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ รวมถึงอาจารย์บุญสนองเผ่าคำ อาจารย์ประจำสาขาวิชานิติศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ให้เกียรติเป็นคณะกรรมการในการตัดสินโดยผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 แบ่งออกเป็นชายเดี่ยวและหญิงเดี่ยว แบ่งออกเป็นการจัดการประกวดใน 3 แนวเพลง คือแนวเพลงลูกกรุง แนวเพลงลูกทุ่ง และแนวเพลงสตริง โดยอันดับที่ 1 ได้รับเงินรางวัล 2,000 บาทพร้อมเกียรติบัตร อันดับที่ 2 ได้รับเงินรางวัล 1,500 บาทพร้อมเกียรติบัตร รางวัลที่ 3 ได้รับเงินรางวัล 1,000 บาทพร้อมเกียรติบัตร มีรางวัลชมเชย 2 รางวัล รางวัลละ 500 บาทพร้อมเกียรติบัตร โดยการประกวดการร้องเพลงในครั้งนี้ เป็นการประกวดในระยะที่ 1 สำหรับคณาจารย์และบุคลากรในสังกัดของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ซึ่งมีผู้เข้าร่วมการประกวดจำนวน 8 คน โดยแบ่งเป็นประเภทเดี่ยวชายและประเภทเดี่ยวหญิง เป็นการประกวดในแนวเพลงลูกทุ่ง เพลงสตริง และเพลงลูกกรุงรวมถึงสุนทราภรณ์สำหรับผลการประกวดในประเภทแนวเพลงลูกทุ่งเดี่ยวชาย อันดับที่ 1ได้แก่อาจารย์ยันยงลันลอด อาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์ ประเภทแนวเพลงลูกทุ่งเดี่ยวหญิง อันดับที่ 1 ได้แก่คุณสุจิราสาหา บุคลากรในสังกัดคณะวิทยาการจัดการ อันดับที่ 2 ในแนวเพลงลูกทุ่ง ได้แก่คุณรัตนาภพความสัตย์ บุคลากรในสังกัดสำนักงานจัดการทรัพย์สินและรายได้สำหรับประเภทแนวเพลงสตริงเดี่ยวชายอันดับที่ 1 ได้แก่คุณณัฐวุฒิแก้วแดงดี บุคลากรในสังกัดคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ อันดับที่ 2 คุณเทียนวุฒิเกียรติไพบูลย์ บุคลากรในสังกัดกองบริการการศึกษาสำนักงานอธิการบดี ประเภทเพลงสตริงเดี่ยวหญิงอันดับที่ 1 ได้แก่คุณชนธิดาศรีโวหาร บุคลากรในสังกัดกองกลางสำนักงานอธิการบดี และอันดับที่ 2 เดี่ยวหญิงได้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัชดา พงไพรัตน์ อาจารย์ประจำคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และผลการประกวดในประเภทแนวเพลงลูกกรุงหรือสุนทราภรณ์เดี่ยวหญิงอันดับที่ 1 ได้แก่คุณวันเพ็ญเต๊ะขันหมาก ผู้อำนวยการกองกลางสำนักงานอธิการบดี